ได้มาเริ่มมาจากการพูดถึงนะครับว่าเมืองของกัมพูชาบางมุมอาจจะดูทันสมัยกว่าต่างจังหวัดของไทยบางแห่ง แต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆชีวิตของคนส่วนใหญ่คุณจะพบว่ายังอยู่ในระดับที่คล้ายกับไทยตั้งแต่หลัก 30 ปีขึ้นไปเลย หรืออาจจะไปถึง 40 ปีก่อน คือถ้าดูแค่เมืองอย่างเดียวจะพบว่าเมืองของกัมพูชาอย่างพนมเปญจะพัฒนาเร็วมากเลย แต่ถ้าว่าการใช้ชีวิตของผู้คนจะไม่ได้ขยับตาม อย่างสิ่งที่เห็นอยู่ก็คือมันเหมือนไทยในยุค 2530 ตรงที่ยังไม่มีแบรนด์ท้องถิ่นเป็นของตัวเองคล้ายกันตรงนี้แทบจะเป๊ะเลย ของไทยยังปรากฏได้เห็นในชีวิตประจำวันของคนกัมพูชา และก็คล้ายๆกับไทยในยุคที่จะต้องไปที่ซาอุหรือไม่ก็ไปที่ไต้หวัน ในขณะที่กัมพูชากำลังทำแบบเดียวกันกับไทยตั้งแต่ 30-40 ปีที่แล้วเลย โดยมีความเห็นตอบกลับต่อเนื่องกันนะครับ ก็บอกว่า แต่ถ้ามองลงไปชนบทลึกๆในกัมพูชาจะพบว่ามันไปถึง 50 ปีที่แล้วได้เลย คือกัมพูชาอยู่ในยุคที่คล้ายกับไทยตอนที่ยังมีแค่ถนนดินเป็นเรื่องปกติ หรือว่าบ้านไม้ยกสูงอยู่เยอะๆ ไฟฟ้าถึงบ้างไม่ถึงบ้าง นี่คือส่วนที่มันคล้ายกับไทยตั้งแต่ 50 ปีที่แล้ว ไทยตั้งแต่ 50 ปีที่แล้วแน่นอนว่าเต็มที่เดินไปซื้อของแค่ร้านค้าเล็กๆ ที่อยู่ในหมู่บ้านที่มีแค่ไม่กี่หลังคาเรือน ซึ่งก็คล้ายกับกัมพูชาอีกตั้งแต่ 50 ปีที่แล้วนั่นคือของไทยนะ แน่นอนว่าไม่มีร้านสะดวกซื้อถนนลูกรังเป็นเรื่องปกติ การไปที่โรงพยาบาลต้องนั่งรถเครื่องอย่างน้อยๆก็ 40 นาทีขึ้นไป รายได้ครัวเรือนก็จะต่ำมากๆ วัฒนธรรมแบบหมู่บ้านช่วยกันแบบยุคสมัยเก่าก็คล้ายกับไทยตั้งแต่ 50 ปีที่แล้วเลยทีเดียว เรื่องนี้นะครับก็ถูกพูดถึงต่ออีกเรื่องหนึ่งก็บอกว่าถ้าเป็นตัวเมืองของกัมพูชาเนี่ยผมให้ที่ตามหลังสัก 20 ปี แต่ถ้าเป็นเมืองรอง 25 ปีขึ้นไป แต่ถ้าเป็นนอกเมืองนี้ยิ่งเห็นชัดว่ามันไปได้ถึง 40 ปีเลย และถ้าเป็นชนบทที่เป็นหมู่บ้านเล็กๆ อาจจะไปไกลและตามหลังไทยได้ถึง 50 ปีเลยทีเดียว เรื่องนี้ครับ ความเห็นของทางฝั่งกัมพูชานะครับก็เหมือนกับว่าอ่านไทยออกด้วยนะแล้วก็โต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องนี้บางคนพิมพ์ไทยตอบกลับมาเลยนะครับ อย่างในความเห็นบางส่วนนะครับก็บอกว่านี่แหละคนไทยชอบบอกว่ากัมพูชาย้อนยุคไปตั้งแต่หลายสิบปีไปถึง 50 ปีโอ้ย คุณลองมาเดินพนมเปญในทุกวันนี้ดูก่อน แล้วก็ลองเทียบใหม่เทียบกับกรุงเทพดู ผมพูดตามความเป็นจริงด้วยนะ ผมไม่ได้บอกว่าพนมเปญเทียบเท่ากรุงเทพทุกวันนี้ แต่บางมุมนะมันเทียบได้แล้ว บางมุมของพนมเปญเทียบได้ก็คือความมีตึกสูงเรียงกันเยอะๆ แต่ถ้าเอาภาพรวมผมอยากให้คุณลองเทียบกับกรุงเทพสักปี 1997 หรือปี 40 นะครับ โดยก็บอกว่าถ้าเทียบกับกรุงเทพปี 40 เมืองของเราถือว่าเป็นเมืองที่พัฒนาเร็วกว่ากรุงเทพในตอนนั้นด้วยซ้ำนะ ทุกอย่างมันเป็นแบบก้าวกระโดดไม่ใช่ค่อยๆโตแบบเมืองของไทยในยุคก่อนด้วยซ้ำ ทีนี้เหมือนว่าคุณกำลังเอาชนบทของเราไปเทียบกับเมืองของไทยหรือว่าตามชนบทของไทยซึ่งมันก็ไม่ใช่ชนบทจริง มันก็ไม่แฟร์นะประเทศไทยมีชนบทที่สภาพใกล้กันก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ แต่คุณไม่ค่อยพูดถึงเลย บางส่วนนะครับก็เข้ามาโต้กลับครับบอกว่า ไทยไม่ได้เหนือกว่ากัมพูชาอะไรมากหรอกแค่ไม่ได้โดนปัญหาที่ทำให้มันฟิตยืดเยื้อได้เท่ากับกัมพูชา ก็คุณมีเวลาตั้งแต่ 40-50 ปีที่แล้วคุณไปเทียบตอนนั้นมันก็อยู่ในช่วงเวลาที่กัมพูชาหยุดชะงักพอดีไง แต่กัมพูชาเพิ่งจะเริ่มจริงจังตั้งแต่ 1998 คือถ้าเริ่มพร้อมกันนะเราไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นหรอก คุณเปรียบเทียบเหมือนนักวิ่งที่วิ่งมาตั้งนานกับคนที่เพิ่งเริ่มแล้วก็บอกว่าคนวิ่งใหม่เนี่ยช้ากว่าก็แน่นอนช้ากว่าอยู่แล้ว บางส่วนนะครับก็โต้แย้งกลับไปบอกว่ากัมพูชาคือหนึ่งในประเทศที่โตเร็วที่สุดนะคุณ 7-8% ต่อปีตลอด2ทศวรรษไทยโตแค่ 2-3% ด้วยซ้ำถ้าอัตราการเติบโตแบบนี้คุณเรียกว่าช้าเนี่ยโอ้โหสุดท้ายนะผมบอกเลยว่ากัมพูชาถ้ายังโตแบบนี้ได้อีก20ปีช่องว่างมันจะหายไปเรื่อยๆเอง ผมกลับมองว่าไทยกำลังจะแก่ก่อนรวยแต่กัมพูชายังหนุ่มเรามีโอกาสไล่ทันมากกว่า และแน่นอนว่าเราไม่ต้องรวยที่สุดหรอกแต่เราจะโตได้เกือบจะใกล้เคียงแน่นอน ด้วยความเห็นของชาวเน็ตทางฝั่งบ้านเรานะครับก็โต้กลับไปนะฮะเห็นว่าพิมพ์ไทยมาสักขนาดนี้นะครับบางส่วนก็ยังโต้กลับเป็นภาษาบ้านเขาอยู่นะฮะซึ่งก็น่าจะกดแปลแล้วก็อ่านโต้ตอบกันอย่างในความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า คือกล้าพูดได้ยังไงว่าให้ผมไปดูที่พนมเปญให้คนไทยไปดูที่พนมเปญเห็นเต็มที่ก็อาจจะเห็นตึกสูงบางจุดแหละผมก็คงจะบอกด้วยเหมือนกันว่าผมน่ะไปดูพนมเปญมาแล้วผมไปดูมาจนละเอียดแล้ว แต่จะบอกให้นะว่าผมออกนอกเมือง20นาทีดูแบบออกนอกเมือง20นาทีนะภาพมันจะกลับกลายเป็นไทยยุคตั้งแต่2525หรือไม่ก็2530ทันทีอันนี้กี่ปีเนี่ยตั้งแต่ 30-40 ปีที่แล้วนะฮะ คือเขาก็บอกนะครับว่า ปัญหาก็คือพนมเปญเจริญบางจุดอะสิแล้วคุณเอาจุดที่เจริญที่สุดมาบอกว่ามันจะเทียบกับกรุงเทพได้ใกล้กับกรุงเทพกว่าที่คิดโอ้ย มันไม่ใช่ พอออกนอกเมืองไปผมให้แค่20นาทีเท่านั้นนะภาพเมืองไทยแบบย้อนยุคนี่กลับมาทันทีย้อนยุคกลับไปตั้งแต่40ปีที่แล้วได้เลย ประเทศไทยไม่ได้วัดที่กรุงเทพอย่างเดียวเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยมีเมืองรองกว่า10เมืองนะย้ำว่าเป็น10เมืองนะไม่ใช่แค่มีแค่เมืองเดียวอะไรแบบนี้ที่แบบว่าเจริญเท่าๆกับเมืองรองของเรามี10กว่าเมืองเลยที่ทันสมัยแบบที่พนมเปญเป็นหมดหรืออาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำแต่ของคุณนะมีแค่พนมเปญเมืองเดียวเลยที่พอจะเป็นหน้าเป็นตาได้ นี่ความเห็นนะครับมาตอบกลับช่วยกันก็บอกว่าถ้าเทียบกับเมืองหลวงอย่างเดียวประเทศไหน ก็คงจะดูดีได้สุดเต็มที่สุดทางหมดแหละเพราะว่าเน้นพัฒนาบางจุดให้มันดูดีไง แต่สิ่งที่จะบอกความเป็นระดับประเทศได้จริงๆว่าห่างกันเท่าไหร่ก็คือชีวิตของประชากรระดับ 70% นะอยู่ตรงจุดไหน และเรื่องนี้มันค่อนข้างชัดเจนว่าชีวิตประชากร ของในกัมพูชานะคล้ายๆกับในไทยตั้งแต่ช่วง40ปีก่อนอยู่เลย เป็นเรื่องธรรมดานะที่ควรจะตื่นเต้นกับตึกใหม่คนไทยตื่นเต้นกับตึกใหม่เนี่ยคือสมัย40ปีก่อนนะ เพราะว่าเพิ่งสร้างแล้วก็เพิ่งจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมันคล้ายๆกันเลยเขาถึงได้บอกว่าคล้ายเมื่อ40ปีก่อนไงล่ะเพราะว่าในจะระบบสาธารณสุขอีกที่ห่างจากไทยยุคใหม่มากๆด้วย ขณะที่ความเห็นของทางฝั่งชาวเน็ตกัมพูชานะครับก็โต้กลับไปนะครับดูเหมือนว่าจะเอาเรื่องของตึกสูงในพนมเปญเนี่ยนะฮะมาเป็นเหมือนสิ่งหลักๆเลยที่จะพอจะโต้แย้งได้นะครับอย่างในความเห็นหนึ่งก็บอกว่า คือถ้าคุณยืนยันว่ากัมพูชาตามหลังไทย 40 ปีจริงนะอาคารสูงๆในพนมเปญของพวกเราเป็นอะไรคุณได้ดูหรือเปล่าได้เห็นหรือเปล่าคุณลองมาดูอาคารสูงๆในพนมเปญจริงหรือเปล่าทั้งหมดนี่นะ ยิ่งกว่าเมืองรองของไทยหลายเมืองในยุคปัจจุบันด้วยซ้ำคุณจะมาบอกว่าย้อนยุคกลับไปได้อะไรยังไงกัน คุณจะพูดเหมือนกับว่าเมืองของเรามีแค่ตึกหรูข้างชุมชนแออัดแต่ว่าไปดูกรุงเทพสิตึกสูงบางทีข้างๆก็เป็นบ้านไม้เพียบอยู่เหมือนกันนะ ความเหลื่อมล้ำหรือว่าความแตกต่างก็ไม่ได้ต่างกันนักหรอก อย่างกรณีของไทยนะสร้างตึกสูงมาหลายสิบปีแล้วแต่ของเราตอนนี้เพิ่งเริ่มแล้วคุณภาพงานก่อสร้างหลายตึกใหม่กว่าด้วยนะมาตรฐานดีกว่าผมมั่นใจเพราะว่าได้เทคโนโลยีใหม่ๆมาจากจีน เราไม่ต้องใช้เวลาถึงขั้น 30-40 ปีเลยเพื่อสร้างเมืองแบบกรุงเทพเราใช้ไม่ถึง10 ปีด้วยซ้ำ พนมเปญทุกวันนี้โตเร็วระดับที่ไทยยุคก่อนแทบจะเทียบไม่ได้ อย่างนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายๆคนก็พูดว่าพนมเปญวันนี้มีสกายไลน์ที่ทันสมัยแล้วก็ดูใหม่กว่าของไทยในหลายส่วนด้วยซ้ำ พวกเขาไม่ได้บอกว่าเราล้าหลังเหมือนที่ทางฝั่งเพื่อนบ้านพูดกัน มีใครไปนั่งริมแม่น้ำโขงตอนกลางคืนบ้างหรือยังล่ะบางโซนสวยกว่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงที่คุณยังไม่พัฒนาเลยด้วยซ้ำนะ ถ้ากัมพูชาตามหลัง 40 ปีจริงทำไมเราถึงมีการลงทุนจากจีนจากเกาหลีสิงคโปร์มหาศาลในด้านของอสังหาทำไมเขาเลือกมาสร้างตึกในพนมเปญไม่ใช่เมืองรองของไทยมันควรจะเป็นเมืองรองของไทยไม่ใช่เหรอ ขณะที่ชาวเน็ตทางฝั่งบ้านเรานะครับก็โต้กลับไปในเรื่องนี้ครับบอกว่า สิ่งที่คุณกำลังพูดมารู้ไหมว่ามันคล้ายกับ คนไทยในระดับที่เกิน 20 ปีขึ้นไปกำลังตื่นเต้นกันเลยนะ ผมน่ะคิดว่าเมืองไทยผ่านจุดนี้มาตั้งแต่ 40 ปีก่อนแล้วด้วยซ้ำ และคนไทยยุคนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรกับตึกสูงเลยก็อาจจะเห็นว่ามันสวยแล้วก็ดูแล้วก็จบไปแค่ตรงนั้นแต่ว่า เหมือนกับว่าชาวเน็ตกัมพูชาจะพูดเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำๆอยู่แบบนั้นเป็นความภูมิใจมากๆคือถ้าคุณพูดถึงตึกสูงนะคนไทยตื่นเต้นกับสิ่งนี้ตั้งแต่ปี 1977 หรือไม่ก็ 1987 แล้วพูดย้อนกลับไปนะครับคือมันตั้งแต่ 40 ปี หรืออาจจะกำลังไต่ไปถึง 50 ปีด้วยซ้ำนะ ตั้งแต่สมัยศูนย์การค้า World Trade หรือว่าตึกสาทรธานี มันผ่านไป 40 ปีแล้วพี่ทุกวันนี้คนไทยเห็นตึกสูงนะเท่ากับว่ามันเฉยมากเลย คุณกำลังภูมิใจในสิ่งที่คนไทยเลิกสนใจไปแล้วตั้งแต่ยุคที่ผมยังไม่ทันได้เกิดด้วยซ้ำละมั้งเนี่ยก่อนจะรับชมความเห็นกันต่อนะครับผมขอแนะนำเสื้อยืดตัวละร้อยในตำนานครับที่ได้รับการพัฒนาให้ทนกว่าเดิมนุ่มใส่สบายมากยิ่งขึ้นและขายดีเป็นล้านๆตัวในประเทศไทยนะฮะคุยไม่ขึ้นแต่ผ้านิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยับยากไม่ต้องรีดแบบที่ผมใส่อยู่นะครับอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างครับผม อีกความเห็นนะครับก็บอกว่าตอนที่คนไทยยืนอ้าปากยืนมองตึกที่สูงที่สุดในไทยอันนั้นมันคือในช่วงปีตั้งแต่ 1987 เป็นต้นมารวมไปถึง 1997 คือผ่านมานานมากแล้วนะ และเหมือนว่าตอนนั้นกัมพูชายังอยู่ในยุคฟื้นฟูจากสถานการณ์ก่อนหน้านั้น ประเทศคุณยังไม่ได้มีแม้แต่กระทั่งโครงสร้างพื้นฐานเลยวันนี้คุณเพิ่งมามีจุดที่ไทยเคยมีเคยตื่นเต้นเมื่อ 40 ปีก่อนและนี่แหละคือช่องว่างที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ มันก็ไม่แปลกนะที่ประเทศที่เพิ่งจะเริ่มพัฒนาแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างเกิดขึ้นจริงๆจังเนี่ยมักจะตื่นเต้นกับสกายไลน์ แต่ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะกรุงเทพในสมัยเกือบ30 ปีก่อนเนี่ย BTS ก็กำลังเปิดนะเริ่มมีรถไฟฟ้าแล้วแล้วก็ตึกสูงๆเนี่ยก็สร้างเสร็จสูงที่สุดที่ยังปรากฏให้เห็นอยู่เนี่ยห้างใหญ่ๆมีอยู่แล้วเป็น10กว่าแห่งในย่าน CBD สีลมสาทรก็แน่นแล้วนะตึกสูงสร้างกันเองจนไม่มีใครมาสนใจมายืนถ่ายรูปแล้วคุณลองดูในไทยตอนนี้สิมีใครมายืนถ่ายรูปกับตึกบ้างไหมมันอาจจะมีน้อยมากๆนะยกเว้นจะมาถ่ายแฟชั่นแต่ว่าในพนมเปญทุกวันนี้เหมือนกับว่าคนไปจับโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปกับตึกสูงปรากฏให้เห็นเยอะกว่ามากเลยนะพนมเปญวันนี้มันเพิ่งจะมาถึง feel แบบนั้นแหละซึ่งมันก็ตรงกับที่ไทยบอกว่ากัมพูชาตามหลังเขตเมืองที่พัฒนามากที่สุดก็อาจจะหลัก20ปี30ปีและถ้าออกนอกเขตเมืองที่พัฒนามากที่สุดนั่นน่าจะไปถึง40ปีได้เลย ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าสมัยตอนที่ผมยังไม่โตนะผมเห็นตึกสูงครั้งแรกก็ว้าวนะแต่โทษที ผมเดินแถวอโศกสีลมพระราม9ตึกเยอะจนไม่รู้จะว้าวตรงไหนแล้ว คุณกำลังเอาปี 2025 ของคุณมาสู้กับปี 1995 ของไทยนั่นมัน30 ปีก่อนแล้ว คนละยุคคนละฐานกันเลย ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่าก็เป็นวัฏจักรปกติธรรมดาของประเทศที่กำลังเติบโตนะยุคแรกๆก็ต้องสร้างอะไรให้ดูใหญ่เข้าไว้เพื่อที่จะดึงเงินกับประเทศหรือว่านักลงทุนจะได้รู้ว่ามันมีอะไรน่าสนใจเพราะว่าตึกมันสามารถอยู่ตรงไหนของเมืองก็มองเห็นได้ง่ายเลยแต่ว่าสิ่งที่มันไม่เห็นได้ง่ายและตามมายากๆก็คือระบบสาธารณสุขและก็ปรากฏให้เห็นอยู่ว่า ในกัมพูชาทุกวันนี้มีคนกัมพูชามากมายนะถ้าสถานการณ์ปกติและข้ามชายแดนได้คนกัมพูชาจะยังมารักษาในโรงพยาบาลของไทยอยู่เพราะระบบสาธารณสุขเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นเรื่องของคนในประเทศนั้นๆจริงๆที่จะสามารถสัมผัสได้และแน่นอนว่าก็เห็นกันอยู่ว่าคนกัมพูชาก็ยังข้ามมาไทยในสถานการณ์ปกติเพื่อมาหาหมอทางฝั่งไทยระบบสาธารณสุขของคุณยังไม่ได้พัฒนาเทียบเท่าตึกที่มันปรากฏให้เห็นเลยไหนจะถนนทั้งเมืองน้ำไฟระบบขนส่งนี่นะคือตัวชี้วัดความเจริญจริงๆ กัมพูชาก็เลยให้ความสำคัญกับการสร้างภาพลักษณ์ของเมืองมากๆแน่นอนว่าคุณก็ทำได้ดีนะคุณทำได้ดีตรงที่มันปรากฏให้เห็นนั่นแหละตึกมองไปทางไหนก็เห็นแต่มันก็เหมือนไทยตั้งแต่ยุค 40 ปีก่อนเลยทีเดียว ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่า แต่ผมรู้สึกว่าตึกสูงของกัมพูชาให้อารมณ์คล้ายๆกับกรุงเทพในยุคกล้องฟิล์มนะคือสมัยที่คนกำลังใช้กล้องฟิล์มกันอยู่แล้วก็ถ่ายรูปตึกครั้งแรกๆด้วยความตื่นเต้น ผมยอมรับเลยตรงที่พนมเปญมีตึกสูงใหม่เกิดขึ้นเยอะก็จริงแต่ feel มันเหมือนกรุงเทพตอนที่เรากำลังใช้กล้องฟิล์มหรือไม่ก็เป็นกล้องดิจิตอลที่เป็นความละเอียด2ล้านพิกเซลที่พยายามถ่ายตึกบางแห่งอยู่ตอนนั้นที่เป็นตึกสูงมากๆตอนนี้คนไทยไม่ถ่ายกันแล้วแทบจะขับรถผ่านมองเห็นเฉยๆแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรไม่มีใครไปยืนถ่ายรูปตึกแห่งนั้นอันนี้ก็กล่าวถึงตึกชื่อหนึ่งนะครับที่ดังมากๆที่แต่ก่อนคนไปถ่ายรูปกันเยอะแต่ตอนนี้ขับรถผ่านขึ้นทางด่วนเห็นเฉยๆแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร โดยก็บอกนะครับว่าคุณเพิ่งเข้าสู่ยุคที่ไทยเลิกตื่นเต้นไปตั้งแต่ 20-30 ปีก่อนอย่างน้อยๆนะนี่แหละคือความตลกร้ายของเรื่องนี้ ดูความเห็นทางฝั่งนั้นบ้างนะครับก็จะว่ายังไงนะครับเริ่มจะตอบสั้นลงเรื่อยๆแล้วนะสังเกตดูอยู่ในความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่าไทยมีตึกสูงมานานมันก็ใช่แหละนั่นคือประเทศที่ทำมาก่อนไงแต่ของไทยเก่าแล้วเก่าแล้วแต่ของกัมพูชาเพิ่งสร้างใหม่คุณภาพวัสดุดีไซน์มันไม่เหมือนกันในปี 2025 พนมเปญมีอาคารใหม่ๆทันสมัยกว่าเยอะวัสดุก็ใหม่ไทยหลายตึกนะไม่ได้สร้างอะไรเปลี่ยนแปลงมานานแล้ว บางส่วนนะครับโอ้โหตอบสั้นลงจริงๆนะจากเถียงเยอะๆนะครับอย่างนี้ความเห็นนะครับก็บอกว่า ประเทศโตเต็มวัยไม่เน้นสร้างตึกโอเคแต่ว่าคนไทยรู้ไหมว่ากรุงเทพนั้นมันเต็มจนไม่มีที่ให้สร้างแล้วหรือเปล่าก็เลยไม่ค่อยมีโผล่มาสูงๆบ่อยๆแบบพนมเปญพื้นที่ส่วนใหญ่ถูกใช้ไปหมดแล้วต่างหากนี่แหละคือเหตุผลจริงเท่าที่ผมสังเกตเมืองของคุณนะ พนมเปญยังมีพื้นที่ให้พัฒนาอีกเยอะเลยเราสร้างได้เรื่อยๆและก็ไม่ใช่เรื่องแย่สุดท้ายเราจะเยอะเหมือนกรุงเทพนั่นแหละและศักยภาพเรายังไปได้ไกลอีกมาก บางส่วนนะครับก็บอกว่าคนไทยจะไม่ตื่นเต้นก็เรื่องของคุณแล้วกันแต่ว่ากัมพูชา10 ปีที่ผ่านมาเรามีความเปลี่ยนแปลงแบบที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเราเราภูมิใจที่ได้เห็นเมืองของเราลุกขึ้นมามีสกายไลน์ของตัวเอง มันเป็น emotional growth อันนี้ก็หมายถึงอารมณ์ของการเติบโตที่คนไทยในยุคนี้ก็อาจจะไม่ได้เข้าใจแล้ว บางส่วนนะครับก็ให้ความเห็นว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนยังพูดเลยว่าสกายไลน์ของพนมเปญดูใหม่กว่าของไทยบางเมืองด้วยซ้ำโดยเฉพาะในเขต Diamond Island ที่เขาบอกว่ามัน modern มากกว่าย่านเก่าๆในกรุงเทพ ฝรั่งไม่ได้จัสนะว่ากัมพูชาย้อนยุคไปปีก่อนแบบที่คนไทยพูด คือต่างชาติไม่ได้มาสนใจอะไรตรงนี้โดยซ้ำว่าย้อนไปแบบนั้นหรือเปล่า แต่ว่าเรื่องนี้ทางฝั่งบ้านเราก็โต้กลับแบบเจ็บแสบนะครับก็บอกว่าคุณมองว่าฝรั่งไม่ได้สนใจอะไรยังไงเขาพูดกันอยู่เป็นประจำคุณลองหาข้อมูลดูตอนนี้ก็ได้นะคือเขารีวิวแทบจะบอกว่ากัมพูชาเนี่ยคล้ายๆกับประเทศไทยย้อนกลับไปเหมือนย้อนอดีตกลับไปประเทศไทยสมัยก่อนย้อนกลับไปไกลซะด้วยนะคือถ้าไปดูสิ่งที่ต่างชาติรีวิวกันคุณจะไม่รู้สึกว่าย้อนกลับไปกันใหญ่เลยเหรอคุณจะไม่รู้สึกเจ็บจี๊ดมากกว่านี้เลยเหรอที่ผมเห็นต่างชาติเขาพูดถึงกันนะว่าถ้าอยากได้ feel เหมือนประเทศไทยแบบที่ยังไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวแบบที่มีแต่ความเป็น local แล้วก็เป็นความยากลำบากที่เป็นดิบๆสักหน่อยเนี่ยให้ไปที่กัมพูชาเขาแทบจะแนะนำกันและแน่นอนว่าความดิบแบบนั้นมันคือความเป็นไทยตั้งแต่40 ปีก่อนเลยอย่างเช่นการออกไปนอกเมืองใหญ่แล้วก็ไม่ได้มีปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่เป็นปั๊มน้ำมันแบบท้องถิ่นธรรมดาทั่วๆไปไม่ได้มีความสะดวกหรือว่าการหาร้านสะดวกซื้อไม่เจออันนี้มันต้องย้อนไปมากกว่า30 ปีไต่ไปถึง40 ปีด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่ต่างชาติก็พูดถึงกันบ่อยนะอย่างเช่นการออกนอกเมืองไปแล้วก็ไม่ได้เจอกับร้านสะดวกซื้อซึ่งนั่นคือช่วงเวลาที่ประเทศไทยยังไม่ได้มีร้านสะดวกซื้อแพร่หลายไปทั่วประเทศกันเลยและมันต้องย้อนกลับไปไกลมากๆไม่ต่ำกว่า30 ปีเลยทีเดียว ในความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า <laughs> คุณมีตึกสูงเป็นร้อยตึกก็ไม่สำคัญตราบใดที่นอกเมืองของคุณยังเป็นแบบเดิมอยู่ คือถ้าฐานรากของประเทศของคุณยังเหมือนที่ยุคที่ไทยผ่านมาเป็น 40 ปีแล้ว มันก็ยังเป็นแบบนั้นเหมือนเดิมนะ ผมเห็นฝรั่งบางคนก็เล่าเหมือนกันนะว่าไปกัมพูชา feel เหมือนไทยก่อนที่จะมีร้านสะดวกซื้อเดินออกไปเมืองนิดเดียวคือโล่งไม่มีร้านอะไรทั้งนั้น ไม่มีปั๊มไม่มีของกินแบบนี้มันชัดเลยว่า นั่นน่าจะนำพาไปสู่ประเทศไทยในยุค 40 ปีก่อน ไทยเนี่ยมีร้านสะดวกซื้อเข้าถึงแทบทุกอำเภอมาตั้งแต่ 20 ปีก่อนแล้ว แต่กัมพูชาทุกวันนี้ร้านค้าเล็กๆ แบบไทย ก็เล็กมากๆ แบบว่าเป็นเพิง แล้วก็เป็นร้านเล็กๆ ตามข้างทาง แบบนี้นะแบบไทยตั้งแต่ 50 ปีก่อนให้เลย เรื่องราววันนี้เรียบเรียงมานั่งเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวสไตล์นี้ติดตามกันต่อด้วยครับ วันนี้สวัสดีครับ